สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะครับ วันนี้จะนำเหรียญเอ่อ ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เหรียญราคา ยี่สิบ บาท เหรียญที่หน้าเหรียญราคา ยี่สิบ บาท ที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆที่ เอ่อราคา ยี่สิบ บาท จริงๆแล้วอ่ะเอ่อเหรียญราคา ยี่สิบ บาทมีหลายราคาอ่ามีหลาย วาระมากนะครับ เอ่อมีหลายมีหลายวาระมีหลายเหรียญนะครับ แต่ ส่วนมากแล้วเอ่อ ทดดูแล้วมีอยู่แค่ ไม่กี่เหรียญนะครับเรากำลังค้นหาอยู่นะครับเพราะว่าเก็บไว้ก็จะค้นหาออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญไหนราคาไหนนะครับวาระอะไรผลิตเท่าไหร่นะครับจะมาศึกษาด้วยกันนะครับ มาศึกษาด้วยกัน นะครับสำหรับเหรียญที่นี้ก็เป็นเหรียญยี่สิบ บาทนะครับ อย่างที่บอกนะครับเหรียญราคา ยี่สิบ บาทนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญราคา ยี่สิบ บาทนะครับเหรียญราคาสิบ บาท ยี่สิบ บาท เป็นเหรียญในวาระที่ ห้าสิบสองนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ ห้าสิบสองนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเป็นโลหะขาวนิกเกิลผสมทองแดงราคา ยี่สิบ บาทนะครับขอบก็ขอบเป็นเฟืองจักรนะครับขอบเป็นเฟืองจักรนะครับ นะครับขอบเฟืองจักรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็สามสิบสองมิลนะครับเพราะเหรียญยี่สิบ บาทส่วนมากจะใหญ่เท่าๆกันหมดคือสามสิบสองมิลน้ำ น้ำหนักก็สิบห้ากรัมนะครับนะครับแต่เหรียญเท่าๆกันนะครับเหรียญยี่สิบ บาทนะครับจะไม่ค่อยเอ่อใหญ่หรือว่าเล็กกว่ากันเท่าไหร่นะครับ สำหรับกลางเหรียญหน้าเหรียญนะครับมาดูกันนะกลางเหรียญก็มีพระรูปสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับนะครับ ฉลองพระองค์ชุดไทยนะครับฉลองพระองค์ชุดไทยนะครับ มีข้อความว่า ด้าน พระรูปว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับนะครับเหรียญเรียบๆนะพื้นเรียบๆธรรมดานะครับแล้วก็มี พระบรมรูปนะครับพระบรมรูปพระรูปนะครับแล้วก็มีข้อความให้นะครับ นี่คือด้านเหรียญนะครับไม่มีลวดลายอะไรมากมายครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังนี่มาดูด้านหลังกันนะครับโอ้โทษทีนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ กลางเหรียญก็จะมีตรานะครับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับสำหรับ ด้านหลังนะครับ ขอบเหรียญนะครับกลางเหรียญขอบเหรียญมีข้อความว่านะครับข้อความว่ามหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับนะครับ แล้วเบื้องล่างข้อความมีข้อความว่า ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับก็เรียบๆง่ายๆนะครับนะครับมีตราสัญลักษณ์แล้วก็มีข้อความ บอกนะครับราคานะครับ วาระของเหรียญก็คือ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันที่เอาประกาศมาใช้ก็ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ เอ่อ เหรียญชนิดนี้ราคาอื่นไม่มีนะครับ ในเวลานี้ไม่มีราคาอื่นนะครับ สำหรับเหรียญที่เป็นนิกเกิลนะครับ ก็มีราคา ยี่สิบ บาทอย่างเดียว ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญขัดเงา ก็จะมี ยี่สิบ บาท แปดสิบ บาทละ เอ้ย ยี่สิบ บาท แปดร้อย บาทละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ สำหรับเหรียญขัดเงานะครับ สำหรับเหรียญนิกเกิลผสมทองแดงก็มีราคา ยี่สิบ บาท อยู่ราคาเดียวเหรียญเดียวนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญ เอ่อ วาระที่ ห้าสิบสอง นะครับ เอ่อ ครบรอบ แปดสิบ พรรษานะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน เหรียญนะครับ หนึ่งล้านห้าแสน เหรียญนะครับ ประชากรประเทศไทยก็ เจ็ดสิบ กว่าล้านเหรียญคนนะ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนนะครับ แต่มีการผลิตแค่หนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งล้านห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็ไม่พอกันแล้วครับ ไม่พอแล้วครับ ถ้ามีถ้าสะสมกันทุกคนคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นบางคนมีบางคนไม่มีนะครับ บางคนเรียนรู้ บางคนไม่มีเรียนรู้ บางคนมีสะสม บางคนไม่มีสะสมนะครับ ก็อาจจะมีเจอในเหรียญที่เป็นเหรียญราคาอื่นๆ แต่เป็นเหรียญขัดเงานะครับ ก็ราคาจะสูงนะครับ เหรียญขัดเงานะครับ สำหรับเหรียญราคา ยี่สิบ บาท มีราคาเดียวนะครับ ราคา ยี่สิบ บาท ราคาเดียว ราคา สิบ บาทไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ระลึกด้วยนะครับ จะบอกเลยว่าเหรียญนี้หายากนะครับ ที่จะมีการมีคนสะสมบ้างนะครับ หายากนะครับ หายากนะครับ เพราะว่า เออมีราคาเดียว แล้วมีเหรียญรุ่นนี้รุ่นเดียว ไม่มีราคารุ่นอื่นนะครับ นะครับ นะครับ จำนวนการผลิตนะครับที่บอกนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญใหม่ๆ ไม่ผ่านการใช้งานที่เขา เอ่อ สะ อ่า ไว้ให้เราสะสมก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า บาทประมาณนั้นนะครับ ไม่น่าจะเกินนะครับ สำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ใหม่ๆที่เขาขายเรานะครับ นะครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ว่าเหรียญที่ระลึกเนี่ยราคาไม่ค่อยสูงนะครับ ราคาไม่ค่อยสูงไม่เหมือนเหรียญกับเหรียญที่เราใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ราคาจะสูงถึงผลิตเยอะก็จริงนะครับ แต่ราคาสูงมากนะครับนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานก็จะมียังมีราคานะครับสำหรับเหรียญที่หมุนเวียนทั่วไป แต่สำหรับดังเนี้ยเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานก็จริงนะ แต่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ก็ราคาไม่สูงแล้วก็จำนวนการผลิตก็ไม่เยอะนะครับจำนวนการผลิตก็ไม่เยอะนะครับนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาก็มาจาก เอ่อ ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า งองู ลงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ นะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ เอ่อ วาระที่ ห้าสิบสอง นะ ราคา ยี่สิบ บาท เหรียญ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ หรือพระพันปีหลวงตอนนี้นะครับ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 ตอนนั้นพระยศยังเป็นพระยศนั้นอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นพระพันปีหลวงแล้วนะครับนะครับ ก็ฝากฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับ ที่ยังไม่มีสะสมกันก็พอหาสะสมได้ก็หาสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้า บาท สอง บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็แล้วแต่นะครับ ยังพอมีให้สะสมนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับ บางรุ่นก็มีราคา ต่ำๆบางรุ่นก็ไม่มีราคาต่ำมีราคาสูงอย่างเดียวนะครับ บางรุ่นมีทั้ง สอง บาท ห้า บาท สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาท บางรุ่นก็ เอ่อมีราคา ยี่สิบ บาทอย่างเดียวหรือ สิบ บาทอย่างเดียวนะครับ อย่างเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับสมเด็จย่าเนี่ยก็จะมีทั้ง ห้า สตางค์ สิบ สตางค์ ยี่สิบห้า ตังค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท สิบ บาท อันนั้นเยอะมากนะครับเหรียญกาญจนาจะมีทุกแทบทุกราคาเลยนะครับ นะเป็นเหรียญที่ระลึกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ครบ แปดสิบ พรรษานะครับ พระพันปีหลวงหรือว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเหรียญอย่างนี้นะครับ หาดูกันยากนะครับในอนาคตนะครับ ใครมีก็สะสมไว้ให้ลูกหลานชมกันนะครับนะครับ หาชมกันยากนะครับ หาชมกันยากนะครับเหรียญประเภทนี้นะครับ นะครับแต่บางครั้งก็จะหาเจออยู่ที่ของชำร่วยนะครับ ของชำร่วยนะครับส่วนมากเหรียญที่ระลึกราคา ยี่สิบ บาทเนี่ย ส่วนมากจะเป็นของชำร่วยเยอะนะครับนะครับอันนี้บอกบอกไว้แล้วกันนะครับนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการ ตามรับชมกันมานะครับแล้วก็ทุกเหรียญทุกคลิปทุก อย่างทุกอะไรให้กำลังใจกันมาตลอดขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอให้ให้กำลังใจกันมาไปเรื่อยๆนะครับนะครับนะครับ อย่างที่บอกนะครับเอาความรู้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์มาบอกกันนะครับ ไม่ใช่มาประกาศรับซื้อกันใดนะครับ แล้วเขาไม่ได้บอกว่าเออตัวเองมีความรู้มากกว่าผู้อื่นนะครับ ผู้ใดมีความรู้มากกว่าต้องขออภัยนะครับ ที่ความรู้ของ ส่วนตัวแล้วมันมีแค่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็พอที่จะบอกข้อมูลกับเพื่อนๆได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับการติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับ คลิปนี้เหรียญนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ